สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มี สอง เรื่องนะครับมาอัปเดตกันให้กับสมาชิกทุกท่านรับทราบถึงความคืบหน้านะครับ เรื่องแรกนะครับผมแน่นอนว่าทางด้านของรัฐบาลมีการประกาศใช้ข้อมูลนะค่าน้ำค่าไฟยื่นขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้ รายละเอียดอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับเรื่องที่สองนะครับผมก็มีไฟเขียวนะครับจ้าง หนึ่งจุดแปด หมื่นนะที่เรียกว่า Caregiver สร้างระบบดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงทั่วประเทศนะครับอ่ะอันนี้น่าสนใจสำหรับในเรื่องของปัจจุบันนะครับที่เราก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ และแน่นอนว่าสิ่งนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยดูแลและก็แน่นอนว่าจะมีในเรื่องของการจ้างแรงงานกลุ่มที่เรียกว่า Caregiver เนี่ยนะครับเพิ่มเติมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดสองเรื่องนี้นะครับ เริ่มจากเรื่องแรกนะครับ รัฐบาลโดยธนาคารแห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าภูมิภาค การประปานครหลวง และการประปาส่วนภูมิภาค เปิดตัวบริการนะครับ ขอประวัติใช้และชำระค่าน้ำค่าไฟ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อใช้บริการสมัครขอสินเชื่อภายใต้โครงการนะครับ U-Data บริการนี้นะครับช่วยให้ประชาชนที่มีชื่อเป็นเจ้าของบัญชีค่าน้ำค่าไฟ สามารถดาวน์โหลดประวัติชำระย้อนหลัง หก เดือนได้ฟรี เพื่อนำไปประกอบขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินนะที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มโอกาสนะครับให้กับผู้ที่ไม่มีรายได้นะครับประจำนะหรือว่าขาดหลักฐานทางรายได้ในรูปแบบเดิมเนี่ยนะครับสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ ประชาชนนะครับที่สนใจท่านสามารถนะครับผมนะสอบถามรายละเอียดนะครับและรายชื่อผู้ให้บริการสินเชื่อนะที่รองรับเอกสารดังกล่าวนะซึ่งก็จะมีในส่วนของนะครับเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะอันนี้ก็ถือว่าสามารถเข้าไปดูได้นะครับในส่วนของลิงก์เนี่ยนะครับเดี๋ยวไงเอาไว้นะครับใต้คลิปนะเพราะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดนะครับผมที่จะดำเนินการได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับผมที่หลายท่านอาจจะเข้ามาดูเพิ่มเติมกันนะครับซึ่งในเว็บไซต์นะครับของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็ทำรายละเอียดนะการถามตอบนะยกตัวอย่างเช่นเอกสารประวัติหรือข้อมูลอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์การขอเอกสารประวัติได้กี่ครั้งนะครับแล้วมีค่าใช้จ่ายหรือไม่เนี่ยนะมีรายละเอียดอยู่นะครับอ่ะนี่ก็เป็นในเรื่องของรายละเอียดนะที่ นำมาแบ่งปันนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการเข้าใช้หรือว่าขั้นตอนของการใช้แอปพลิเคชันทางรัฐ เขาก็จะมีนะครับผมนะวิธีการแจ้งอยู่นะด้วยกัน สี่ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐ หมวดหมู่ของเขาก็คือการเงินหรือว่าประกัน เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีในเรื่องของไอคอนที่เรียกว่า U Data หรือว่าข้อมูลของเราเนี่ยนะครับก็คือเป็นข้อมูลเอกสารประกอบการสมัครหรือว่าบริการทางการเงินถูกไหมนะครับสองครับเลือกหน่วยงานและทะเบียนผู้ใช้ที่ต้องการขอประวัติ ซึ่งเขาก็จะมีทั้งนะครับประวัติการจ่ายค่าน้ำนะที่เป็นในเรื่องของการประปาส่วนนครหลวงนะมีภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคนะอันนี้เราก็อยู่ส่วนไหนนะครับก็เข้าไปดูตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับข้อที่สามตรวจสอบข้อมูลแล้วก็กดขอเอกสารโดยเอกสารเนี่ยจะถูกเก็บนะครับในมือถือของท่านอ่าอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ดาวน์โหลดนะครับเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่สี่ก็นำเอกสารที่เก็บไว้ในมือถือเนี่ย ไปยื่นนะครับสมัครสินเชื่อตามช่องทางที่ผู้อำนวยการสินเชื่อกำหนดนะครับอ่านี่ก็เป็น รายละเอียดที่นะครับสามารถดำเนินการทำได้สี่ขั้นตอนนะครับผมที่แจ้งไปนะครับสำหรับในเรื่องของบริการนี้นะครับผมก็จะเริ่มให้บริการแล้วตั้งแต่วันที่สามสิบมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับผมก็ เตรียมพร้อมแล้วกันนะสำหรับการขอบริการประวัตินะใช้นะครับแล้วก็ชำระค่าน้ำค่าไฟผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับเพื่อประกอบสมัครขอสินเชื่อนะครับเอาละนี่ก็เป็นข้อมูลที่นะครับเอามาแบ่งปันในเรื่องแรกนะกระบวนการขั้นตอนก็ ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับทีนี้อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะสามารถที่โทรนะครับในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยเบอร์โทรนะครับหนึ่งสองหนึ่งสามได้นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะครับเอาละมีภาพประมาณนี้สำหรับเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่สองนะครับผมทางด้านของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบอร์ดสปสช.รับทราบมติครม.ครับเรื่องโครงการค่าบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ตามนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลพศหกแปด โดยสปสช.ครับได้รับจัดสรรงบประมาณภายใต้วงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทเป็นวงเงินนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท ซึ่งเห็นชอบครับแนวทางการจ้าง ผู้ช่วยดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง หรือเรียกว่า Caregiver จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน คนเลยนะครับสำหรับผู้ดูแลนะครับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง หนึ่ หนึ่งแสนหกพันแปดร้อยหก รายทั่วประเทศนะครับ เงื่อนไขก็คืออย่างนี้นะฮะผู้ที่จะได้รับการจ้างนะครับเป็นผู้ช่วยดูแล ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ย จะต้องผ่านการอบรมหลักสูตรนะครับของกรมอนามัย หรือหลักสูตรผู้ช่วยนะฮะดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิง หรือหลักสูตรอื่นนะครับที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องต้องไม่จ้างงานซ้ำซ้อนนะครับแล้วก็ต้องไม่เป็นผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานของรัฐด้วยหรือบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายโดยได้รับค่าตอบแทนหรือว่าค่าป่วยการเป็นประจำ ซึ่งท้องถิ่นเนี่ยนะฮะจะเป็นผู้กำหนดนะครับความต้องการโดยอ้างอิงจากจำนวนผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่นะครับการจ้างงานครับจะไม่ได้ทำปีนี้เป็นปีเดียวนะครับโดยทางด้านของสปสช.ได้เตรียมการตั้งงบสำรองนะครับในการจ้าง Caregiver เหล่านี้นะครับในปีงบประมาณถัดไปแล้ว พร้อมทั้งทำแผนระดับประเทศซึ่งอยู่ระหว่างการเสนอครม.พิจารณานะครับเพื่อให้เกิดระบบการดูแลผู้สูงอายุ ที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับที่มีประสิทธิภาพ ลดภาระครอบครัวและก็ยังเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ระดับชุมชนด้วยนะครับอ่านี่คือเรื่องที่สองนะครับที่นำมาอัปเดตแบ่งปันนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสองเรื่องสำคัญที่นำมาแจ้งความคืบหน้าแล้วก็รายละเอียดที่น่าสนใจนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับเอาละนะครับภาพประมาณนี้นะเดี๋ยวยังไงมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับมีสิทธิสวัสดิการอื่นใดที่ทุกท่านควรทราบนะครับเดี๋ยวช่องเรานำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมภาพประมาณนี้นะเอาละนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ